เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้ก็มา สู่กับคลิปที่ถือว่าผมน่าจะทำครั้งแรกเนาะก็คือการทำคลิป reaction เนาะก็เป็นคลิป reaction ของ Genshin นะครับผมเป็น teaser ที่ถือว่าผมรู้สึกสนใจที่จริงผมจะทำ teaser 2แบบเนาะเป็น teaser ของอีโคเรียก็คืองานศพของซิโนล่าซึ่งตอนนั้นผมไม่ทำเพราะว่า มันไม่ใช่เลยหรอกไมค์ไม่มีแล้วคือมาวันนี้ มันมีไมค์แต่ผมใช้เป็นไมค์โทรศัพท์นะครับผมเพราะว่าไมค์ตั้งโต๊ะมันมีปัญหาคือมันมีปัญหาหนักมากเลยนะครับผมก็เลยแบบว่าต้องทำใจคือทำใจหนักอยู่เหมือนกันนะแบบว่าไมค์ตั้งโต๊ะซื้อมาแต่มันรู้สึกว่าเสียงที่ผมใช้ไป มันไม่โอเคคือมันไม่โอเคอย่างมากเลยนะผมก็คิดอยู่ว่าน่าจะต้องหาไมค์ใหม่เนาะเพื่อมาอัดคลิปแล้วก็ทำการแบบว่าอัปเกรดอะไรหลายๆอย่างด้วยเช่นกันนะครับผมโอเคก็วันนี้เราจะมาดู teaser กันนะผมก็คือ teaser บท อารัมภบทนะครับผมงานเลี้ยงสู่ฉากสุดท้ายซึ่งผมได้ดูไป10 กว่ารอบยอมรับว่าดูเยอะมากนะครับผม แล้วมันเป็น teaser ที่รู้สึกว่าผมสนใจตัวละครที่เป็น เนี่ยตัวนี้คือผมสนใจจริงๆนะผมคืออเล็กชิโนนะครับผมแล้วก็สนใจคือฟูริน่าฟูติน่าไอฟูริน่ารู้สึกจะเป็นคนที่เป็นผู้หญิงตาจะเป็นสองเนตร สองเนตรที่ว่าคือเนตรหนึ่งเป็นเนตรปกติกับอีกเนตรหนึ่งอาจจะเป็นเนตรสีเข้มนะครับผมสนใจตรงนี้มากเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า teaser ตัวนี้บทบาทตัวละครความสำคัญมีอะไรบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมารับชมกันได้เลยนะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวผมจะดูให้จนจบเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเราจะอธิบายทีละขั้นตอนนะครับผมว่า teaser ตัวนี้มีอะไรที่รู้สึกว่าเป็นพิเศษบ้างนะครับผมโอเค
My mission.
The original sin is the fairest. Everyone sinks. Make the most of the final feast, because for the sinners, the curtain call has come.
Ladies and gentlemen, she did it! Seeing is believing, my friends. This has been Lyney and Lynette's magic show. <laughs> The essence of magic is getting people to believe a lie. And the most important part of this is what people see. People don't realize how much they expect their eyes to tell them the truth. But what you see is not real. It's all a show. And every part of the show is carefully controlled.
Controlled how?
By choosing the right time, the right place, and the right people. Whoever controls these three controls everything. But keep your eyes peeled and you might be able to turn things to your advantage. In a nutshell, magic is what you see with your own two eyes.
Very fun. But it's not enough. <laughs> Let me make something clear. You think of yourselves as magicians, but when you're on the stage, you're first and foremost actors. Good actors hone their craft to mesmerize the whole crowd.
<sighs> Boring! I mean, why do I even bother? <sighs> When are we going to finally see a real twist for once?
Please refrain from levity in the court. This trial is far from over.
กูกลับไปดูใหม่ได้ไหมเนี่ยแม่งรู้สึกขนลุกอยู่เหมือนกันนะขนาดผมดูไป10 กว่ารอบอะ <laughs> ขนลุกฟู่เลย มันทำให้ผมรู้สึกว่า teaser เนี้ย มันมีอะไรพิเศษถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าทีละขั้นตอนค่อยๆเล่าแล้วกันนะครับก็โดยอันแรกเนาะ มันมีผมขออนุญาตปิดเสียงแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากผมใช้เป็นไมค์โทรศัพท์อัด ด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคซึ่งบทคำพูดแรกนะครับผม โดยคำพูดนี้ก็คือ my mission ภารกิจของฉันภารกิจของเขาเหมือนจะแบบว่า จากที่ดูมาจู่ๆก็จมน้ำอย่างเงี้ย แสดงว่าเขาทำล้มเหลวเนี่ยดูจากตรงนั้นเหมือนแบบเป็นการที่บอกว่าตัวเองอะล้มเหลวจากการทำภารกิจด้วย แล้วเนื่องจากภารกิจเนี้ยมันคือการที่แบบว่าต้องทำอย่างยุติธรรม และไม่มีวันผู้ใดคือที่ถูกจมดิ่งหมายความว่าก็คือ มันเหมือนแบบว่าคุณโดนจมดิ่งแล้วอะแล้วเหมือนแบบความยุติธรรมมันอยู่ที่ไหนอะมันคืออะไรความยุติธรรม ก็คือถ้าจะเปรียบเสมือนนะด้านบนคือความยุติธรรมส่วนด้านล่างก็คือเป็นด้านของเรื่องของความเหลี่ยมการโกงเหมือนคือดีกับชั่วมันแยกกันอะก็คือเหมือนสวรรค์กับนรกอะต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า มันคือสวรรค์กับนรกอะ แล้วคือความยุติธรรมมันก็แบบว่าถ้าพูดในเชิงของบ้านเราคือผมไม่พูดดีกว่า มันคล้ายๆกันเลย คล้ายกันมากแล้วมันพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเนี่ยมันก็คือเหมือนเป็นการปฏิวัติครั้งใหญ่นะมันคือการปฏิวัติครั้งใหญ่นะผมก็คือเดี๋ยวผมจะอ่านประโยคต่อไปนะผมคือจงไปรีบสังสรรค์งานรื่นรมย์สุดท้ายด้วยเสียเถิดเพราะจากนี้เหล่าคนบาปจะถูกปิดฉากลงซึ่ง เขาบอกว่าคนบาป แน่นอนว่าคนบาปที่พูดต่อจากนี้จะสังเกตได้ว่าจะมี ตัวของอลิชิโน่นะก็คือ The Knave ก็เหมือนแปลว่าเป็นผู้หักหลังผู้ทรยศนะครับผมนางเป็นสปาของกลุ่มฟาทูอิด้วยไง ก็ถือว่าน่ากลัวเหมือนกันนะบอกเลยว่าน่ากลัวพอๆกันเลยนะครับผมก็พอหลังจากนั้นนะเหมือนแบบผู้ชายคนนี้หลับตาแล้วจมลงไปเหมือนแบบว่าจะจมไปอยู่ในห้วงของความมืดนะครับก็แน่นอนว่ามันเป็นแค่มายากลเล็กๆน้อยๆนะแล้วก็ เป็นอะไรที่ถือว่ามายากลอ่ะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดมหัศจรรย์ได้ เป็นอะไรที่ถือว่าสร้างสีสันให้กับผู้คนได้เช่นกันนะผมแต่ต้องอย่าลืมว่ามายากลมันก็คือสิ่งภาพลวงตา แล้วมันเป็นการมองเห็นที่ถือว่า คุณมองข้ามได้หรือไม่ได้อยู่ที่ทัศนคติของคุณด้วยเช่นกันนะครับผมโอเคแล้วก็เรื่องของ คือผมสังเกตผู้หญิงคนนี้ นางจะปีน ที่สูงเพื่อไขว่คว้าแล้วก็ค้นหาตัวเองว่า ฉันจะ อยู่จุดสูงสุดได้เมื่อไหร่ณที่ไหนนะครับผมก็คือผู้คนไม่รู้ว่าการคาดหวัง คือการค้นพบความเป็นจริงอะไว้ที่สูงนั้นอะ บางอย่างอะ มันอาจจะมีความที่ถือว่า ความน่ากลัวการล้มเหลวหรือความที่แบบว่าที่ไม่ใช่ความจริง มันคือการแสดงดีๆนี่เองหนึ่งอย่างด้วยเช่นกันนะครับผม ส่วนฉากนี้ผมรู้สึกว่าผมสงสารน้องมากเลยน้องที่เป็นกระต่ายคือน่ารักมากคือผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบแบบเด็กผู้หญิงแบบว่าน่ารักตากลมๆบ้องๆใสๆจะคือคุณจะสังเกตที่ปกอ่ะที่ผมทำปกคลิปแต่ละคลิปว่าจะมีเด็กผู้หญิงแบบน่ารักน่ารักด้วยเช่นกันเนาะแล้วก็เป็นอะไรที่ถือว่ามันแบบมันชโลมใจได้เหมือนเช่นกันนะผมคือคุณจะด่าคุณจะว่าอะไรผมก็ยอมนะแต่แค่อย่างเดียวคือผมก็ มีความที่แบบว่า คืออย่างน้อยผมก็ยังมีเกียรตินะยังมีเกียรติของความเป็นลูกผู้ชายอยู่นะ เพราะว่าผมก็คงแบบไม่ไปทำอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วด้วยเช่นกันนะครับผมเว้นแต่ว่าถ้าเกิดแบบโดนอะถ้าเกิดผมโดนจริงๆอะแม่งก็ซวยไปด้วยเช่นกันนะโอเคก็ที่ผมสงสารน้องคือเขาอุตส่าห์เสิร์ฟมาแล้วผู้ชายแม่งหยิบช้าคือแม่งเหี้ยมากคือแบบสงสารมากเลย คือมึงแทนที่จะรับของน้องหน่อยก็ได้ กินชา โอ้ my goodness มึงก็สุดยอดเลยว่ะเอาจริงๆก็สุดยอดจริง โอเคต่อไป ก็บอกว่าเมื่อเวลาและสถานที่เหมาะสมซึ่งณที่เนี้ยมันหมายความว่าเมื่อทุกอย่างพร้อม เมื่อทุกอย่างมันพร้อมเนาะ ต่อให้คุณแสดงอะไรนะผมหรือผู้ชมที่ถูกเลือกมาถูกมาอย่างยอดเยี่ยมก็คือเนี่ยคืออันเนี้ยผมว่าน่าจะเป็น คนที่ถือว่าผู้ควบคุมสูงสุดเนาะของเมืองฟอร์เทนนะครับผม แล้วก็จะมีอารักขาซึ่งอารักขาคนนี้ทรงผมอ่ะผมว่ามึงใช่เซเร่ป่ะมึงใช่เซเร่ที่เกิดมาเปล่าวะคือทรงผมอ่ะคล้ายๆถ้าถือปืนแล้วก็เพิ่งสังเกต vision ไฟฟ้าด้วยโอ้ เอ้ยผมว่าน่าเอาอยู่นะ vision ไฟฟ้าเฮ้ย ไม่ต้องเอาซะหน่อยแล้วบางทีแม่งเฮ้ยแต่ผมรู้สึกสิ่งที่ผมชอบจริงๆคือท่าถือปืนของเขาอะ โคตรสุดอะ สุดจัดเลยแม่งโคตรอย่างเฟี้ยวเฟี้ยวมากๆเลยนะครับผมแล้ว คนที่เลงก็เอาทำไมเป็นคนนั้นเฉยแต่ก็ต้องอย่าลืมว่า พอเล็งปุ๊บ มันก็ภาพตัดมาตรงเนี้ยซึ่งผมรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ถือว่า งงคือมันก็งงตรงนี้แหละคือจู่ๆเขายิงผู้หญิงคนนั้นเสร็จปุ๊บภาพก็ตัดมาตรงนี้เลยก็ ถ้าเกิดเป็น teaser ของเขาผมก็แบบว่าอาจจะแบบมีมึนงงนิดหน่อยแต่ผมก็บอกว่ามันก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะผมว่าการทำ teaser แบบนี้มันก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับผมก็เป็นบทสรุปได้ถือว่าเร็วเช่นกันนะครับผมก็เขาบอกว่าสรุปสั้นๆมายากลคือสิ่งที่คุณเห็นด้วยตาก็คือสิ่งที่ทำมาทั้งหมดอะตั้งแต่การเสิร์ฟชาตั้งแต่การถ่ายรูปตั้งแต่การค้นพบ ความจริงที่แบบอยู่ที่สูง หรือแม้กระทั่งแต่มายากลที่เป็นสิ่งภาพลวงตา มายากลที่แบบว่าแสดงออกมามันก็คือ ภาพคือคุณต้องเห็นด้วยตามายากลน่ะมายากลคือสิ่งที่คุณต้องเห็นด้วยตาทั้งนั้นนะครับผม ก็อย่างที่เขาพูดอะมันก็เป็นเรื่องจริงอะแหละ มันก็เป็นเรื่องจริงอย่างหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับผม แล้วพอได้ทำความเคารพท่านผู้ชมเสร็จปุ๊บคือสังเกตได้ว่าจะมีผู้หญิงอยู่หนึ่งคนนะครับผมที่นั่งท่าเหมือนจะแบบว่าจะเป็นท่าเกาะนั่งท่า ไขว่ข้างไขว่ข้างเนาะก็เป็นท่าที่รู้สึกว่าผมจะนั่งท่านี้ประจำมากเพราะว่ามันรู้สึกว่าเหมือนถ้าเป็นสมัยก่อนอะท่าเนี้ย คนจะมองว่าเป็น พวกแบบว่าผู้มึงเป็นตุ๊ดมึงเป็นกระเทยเปล่าแต่เอาจริงๆนะกูเห็นผู้ชายนั่งก็ถือว่าเยอะอยู่นะท่าเนี้ย ไม่ใช่ว่าเหยียดหรืออะไรนะเพราะผมก็เป็นผมก็นั่งท่านี้อยู่แล้วคือทุกวันนี้ถามว่านั่งไหมก็นั่งอยู่ แต่ว่าก็ถ้าจะนั่งก็รู้สึกว่าจะนั่งอยู่คนเดียว2คนมากกว่าถ้าเกิดแบบอยู่ในพื้นที่สังคมใหญ่ๆก็อาจจะแบบนั่ง เข่าชนกันอะไรประมาณนี้แหละนะครับผมนั่งตัวตรงบ้างนั่งหลังเอียงก็อยู่ที่แต่ละคนด้วยแล้วกันนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่าท่าเนี้ยโคตรเฟี้ยวอะคือเฟี้ยวจะจัดอะผมรู้สึกว่าผมชอบท่านี้แบบสุดๆเลยว่าได้นะครับผมแล้วก็จะสังเกตได้ว่าการปรบมือของอาเลชิโนจะปรบ2แบบจะปรบแค่2ครั้งซึ่ง การปรบแบบนี้มันคือการปรบแบบเหยียดเหยียดแบบเหยียดจะจัด คือมันเหมือนแบบว่าแสดงได้ดีแต่มึงทำได้แค่นี้เองเหรอมันก็ได้แค่นั้นน่ะไอ้เหี้ยซึ่งการปรบแบบเนี้ยถ้าเกิดคุณเคยไปดูละครเคยดูอนิเมะการปรบมือแบบเนี้ยมันคือการปรบมือแบบหยามเกียรตินะครับผมอันเนี้ยมันก็ถือว่าเป็นการปรบมือที่ถือว่าไม่มีใครชอบอ่ะเป็นใครใครจะชอบอ่ะเอาจริงๆ เป็นใครใครจะชอบอ่ะ แล้วก็ด้วยบทพูดนะครับผม ด้วยบทพูดของคำว่านักมายากลไม่รู้จุดยืนที่ชัดเจนก็อย่างที่อาริชิโนพูดมันก็เป็นเรื่องจริงนะ ก็บอกว่าถ้าทุกคนขึ้นมาบนเวที ยังไง ทุกคนต้องขึ้นแสดงอยู่แล้วเนาะก็คือเหมือนแบบว่าทุกคนต้องมีจุดยืนต่อให้คุณขึ้นเวทีปุ๊บมันคือการแสดงแล้วนะครับผมก็คือทุกคนถือว่าเป็นนักแสดงแต่พอสังเกตได้ว่าอาเลชิโนผลักลงไปปุ๊บ อันเนี้ยมันบ่งบอกได้ถึงว่า ให้แบบว่าหลีกทางไปฉันจะแสดงด้วยตัวของฉันเอง ก็มันหมายความว่าเด็กสองคนเนี่ย อันนี้แค่ทฤษฎีนะ อาจจะเป็นตัวเชื่อมของอาเลชิโนได้นะครับผมถ้าสังเกตเนาะคือผมจะเคยได้ยินว่าอาเลชิโน เคยเปิดสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่เมืองสเนสชายามาก่อนนะครับผมแล้วก็เหมือนแบบว่าจะรับเลี้ยงเด็กแล้วก็ฝึกเด็กให้เป็นทหารบ้างฝึกเด็กให้เป็น spy บ้างฝึกหลายอย่างอ่ะ เพื่อแบบว่าตรวจสอบคนในเมืองอะไรประมาณนี้แบบให้เป็นหูเป็นตาให้กับอาริชิโนซึ่งอาริชิโนเห็นคนเขาบอกกันนะว่าอยู่อันดับที่4ของฟาทุอิ ก็ ตอนแรกผมนึกว่าอยู่อันดับ10แต่พอผมไป search ข้อมูลมาเห็นเขาว่าอยู่อันดับ4บางคนก็บอกอันดับ10อันดับ4อันดับ10อันดับ4ซึ่งผมขอเกริ่นนะครับผมว่าเกมยังไม่ได้เฉลยก็ใจเย็นก่อนเนาะถ้าเกมเขาเฉลยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะกันนะครับผมเพราะว่าผมก็ ไม่เถียงอะไรอยู่แล้วล่ะเพราะว่าผมก็อยากรู้ว่าอาริชิโนตกลงมันลำดับที่เท่าไหร่เนาะเรารู้ตอนนี้คือเรารู้11มี8มี6มี2เรารู้กันแค่4คนนะตอนนี้4คนส่วนอันดับที่เหลือ เรายังไม่รู้เลยว่าเกมเขาเฉลยมาอย่างนะครับผมต้องรอต่อไปนะจ๊ะโอเค ซึ่งบทพูดของอาริชิโนมันเป็นบทพูดที่ถือว่าฉันจะแสดงให้ดูว่าการแสดงที่แท้จริงมันเป็นยังไงนะครับผมซึ่งพอมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บสิ่งที่ผมรู้สึกคาใจอย่างหนึ่งก็คือในการดีดนิ้วของนางตาสองข้างจะเป็นรูปตัว X เนาะซึ่งบ่งบอกหมายถึงความว่าคือความชั่วร้ายอ่ะมันจะบังเกิดแล้วครับผมก็คือแผนของอาริชิโนกำลังจะทำงานด้วยนะครับโอเคแล้วก็ผมสังเกตฟูริน่านะครับผมฟูริน่าเผารูปซึ่งเอาจริงๆนะ คือมึงพูดว่าน่าเบื่อจังไม่มีค่าให้ไทยดูคือเอาจริงๆนะมึงพูดอย่างเงี้ย ใครจะทำอ่ะเอาจริงๆ ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยพูดไม่ออกอ่ะคือผมแบบว่าแต่ถามว่าความน่ารักความโมเอะนี่คือผมยกย่องเลยว่าคนนี้น่ารักจริง น่ารักสุดๆเลย เขาบอกว่าน่าเบื่อไม่มีอะไรให้ดูแต่สังเกตผมจะพูดต่อจากนี้คือ มันมีการบ่งบอกเรื่องของความยุติธรรมอย่างหนึ่งนะครับผมก็เห็นเขาบอกว่า กรุณาอย่าล้อเล่นในศาล การพิจารณาคดียังไม่สิ้นสุดหรอกนะ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยอ่ะคุณจะสังเกตได้ว่าจะมีตราชั่งสองแขนนะครับผม ซึ่งแน่นอนตราชั่งสองแขน เพลงที่เคยแปลก็เป็นตราชั่งสองแขนด้วยกันนะครับผมชื่อลิบ้านะครับผมซึ่งลิบ้าตราชั่งสองแขนณที่นี้ก็คือพวกเกี่ยวกับความยุติธรรม คือความยุติธรรมความเท่าเทียมนะครับผม ก็แน่นอนว่า ถ้าเกิดตราชั่งมันเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง ฝั่งนั้นก็จะได้ฝั่งนั้นก็จะเหมือนแบบว่า ถ้าพูดในเปรียบของความเป็นตาชั่งเนาะก็เหมือนแบบข้างนี้หนักกว่านะไอ้ข้างบนเบากว่า คุณจะใส่แบบว่า คุณต้องมีสิทธิ์พูดที่มันหนักแน่นกว่านี้ เพื่อให้แบบมันเท่ากัน แต่ถ้าเกิดแบบเรามองตาชั่งอีกแบบนึงก็คือที่ต่ำที่สูงมันคือ ศักดินา ง่ายๆเลยมันคือศักดินาศักดินาแบบง่ายๆเลยนะครับผม โอเคก็บทที่ผมพูดมาต่อจากนี้มันน่าจะจบเพียงเท่านี้แหละนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากด้วยเช่นกันนะ ผมรู้สึกว่า teaser ตัวเนี้ย มันกำลังจะบ่งบอกเรื่องของความยุติธรรม การต่อสู้โดยใช้กฎหมาย อันเนี้ยผมว่ามันน่าสนุกนะ การต่อสู้โดยใช้กฎหมาย ซึ่งกฎหมายของ เกมเนี้ย ก็ถือว่าน่ากลัวนะ เช่น ต่อสู้ด้วยการเล่ห์เหลี่ยม ต่อสู้ด้วยการโกง ต่อสู้ด้วยการต่อสู้ด้วยการต่อสู้โดยใช้ความรุนแรงเป็นหลัก แต่ผม สงสัยอย่างหนึ่งคือ ถ้าเกิดอาเล็กชิโน มีผู้บริหารคนอื่นเข้ามาเชื่อมโยงด้วย อาจจะเป็นโคลาบิน่าอาจจะเป็นไซโดเน่ก็ได้นะผม เพราะว่า สองสาวเนี่ยยังไม่ออก แล้วคือ ผมก็เพิ่งไปอ่านเจอมาอย่างหนึ่งคือโคลาบิน่ากับโดโทเล่มีความสัมพันธ์ ระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์ ส่วนอาเล็กชิโนมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับทางด้านการเงินของเพนทาโลนกับ การแบบว่ากับหุ่นของเซนโดเน่ซึ่งเซนโดเน่ไม่ได้สนใจมาก แต่เพนทาโลนอาจจะสนใจตรงนี้นะผมก็คือส่งเงินส่งทรัพย์สินมาให้อาริชิโนเพื่อมาขัดขวางหรือมาทำลาย ก็เป้าหมายของซาริซ่าก็แน่นอนว่ายึดโนซิสเนาะแน่นอนว่าคุณจะทำยังไงก็ได้ให้เมืองมันปั่นป่วน หรือคุณจะทำยังไงก็ได้ให้โนซิสที่อยู่ในเมืองของเขาอะมาเป็นของเราอะ โนซิสก็คือกุญแจอะง่ายๆคือโนซิสก็คือกุญแจดีๆนี่เอง มันคือกุญแจปลดเมืองอะโอเค ก็ถ้าเกิดคุณมองภาพชัดเจนเนาะ ส่วนภาพตารางหมากก็มีคนเฉลยไปแล้วเนาะก็ผมก็ไม่ได้เข้าใจอะไรมาก แต่ว่าเดี๋ยวคงจะไปศึกษาอีกทีหนึ่งละกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมก็ teaser ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันโอเคมาก แล้วดีมากด้วยนะครับ ดูแล้วมันเพลินดี ดูแล้วมันรู้สึกว่ามีอำนาจ มีความที่แบบว่าให้แบบ power เยอะมาก โดยเฉพาะไอ้ตรงเนี้ย คือ ผมจะบอกว่าสิ่งที่ผมสนใจผู้หญิงคนนี้จริงๆอ่ะ คือเรื่องของบุคลิกนิสัย นางอาจจะพูดแบบว่าแฝงไปด้วยร้ายก็จริงแต่มันมีบทบาทที่ถือว่ามีดีอย่างหนึ่งคือคำพูดของนางมันเป็นจริงเสมอ คือต่อให้นางพูดเท็จพูดอะไร มันจะเป็นจริงตรงที่ว่าคำพูดของนางมันคือการใช้ในชีวิตในสังคมจริง ๆ ได้เลยนะ ซึ่งบทที่ผมจะพูดต่อตรงเนี้ย ก็คือจงจำไว้ว่า ไม่ว่าใครพอขึ้นเวทีต้องเป็นนักแสดงก็ง่ายๆ คือทุกคนต้องแสดงบทบาทที่ทุกคนได้รับ ก็ผมเป็นพนักงานบริษัทเนาะก็ต้องทำงานเพื่อบริษัท เป็นครูต้องทำหน้าที่เพื่อสอนนักเรียนให้ดีที่สุด เป็นนักเรียนก็ต้องรับฟังครู ต่อให้ครูติเตียนอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องรับฟังเพื่อเอาไปพัฒนานะครับผมเนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าอาริชิโน่มีคำพูดที่ถือว่าดีตรงจุดหนึ่งอาจจะแย่ตรงจุดหนึ่งเลยว่าได้นะครับผมโอเค ซึ่งสำหรับคลิปวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้า ซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย